แต่ละกลุ่มดูนะครับ เวลาคุณใส่ใส่ไปแล้วเนี่ยทากาว นะเวลาทากาวเนี่ยให้เอาไม้อัดขึ้นวางดูนะฮะ วางเสร็จแล้วเนี่ยให้ยึดได้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นหลัก
อาจารย์ผิดด้านปะคะด้านนี้
ถูกแล้วถูกแล้ว ผิดป่ะผิดป่ะ
ถูกแล้วครับ
จะได้กลับ
โอ้
เพราะไอ้ เอาด้านสวยไว้ข้างในไง
เอาด้านสวยข้างใน
เนี่ยคุณเห็นว่ามันเอียงไหม เอียงด้านนี้ต้องให้ได้ก่อนเอียงช่างเขา เราก็เอาลูก ยิงเนี่ย ลูกสิบห้ามิลนะครับ นะยิงด้านที่ได้ก่อนก็คือด้านนี้ นะยิงไปเนี่ย ระยะห่างแปดเซนประมาณโดยประมาณเนี่ย อ่าทีนี้คุณบิดไม้อัดไป บิดไปเสมอยัง เสมอยังอ่าเสมอเราก็ไล่ยิงไป เห็นไหมครับไล่ยิงไปเงี้ย อ่าไล่ยิงต่อไป อ่ามันจะปรับตู้คุณให้ขึ้นมาได้ฉากนะครับ กะลาไม้ตัวนี้มีสิทธิ์โก่งได้นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดันให้มันตรงก่อน
สนิทยัง สนิทยัง
สนิท
อ้าวยิงเลยทีนี้ก็ยิงเป็นเพราะฉะนั้นต้องยิงด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ให้ได้แล้วก็ทำอย่างนี้นะไม้อัดคุณจะพอดี นะครับเชิญครับเชิญเชิญ
ด้านนี้มันขาดขาดนะ